สวัสดีค่ะ วันนี้เขาจะมาแจก add-on นางเงือกกันค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่ามันน่ารักมาก เป็น add-on ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทะเลสาบแล้วนะคะ เพราะเราหาทะเลไม่เจอ วิธีที่จะทำให้เราเป็นนางเงือกนะคะ กดเข้ามาตรงเมนูค่ะ เลือกตรงที่มีรูปดาบนะคะ แล้วเลือกตรงหมวกค่ะ นี่มันจะมีนางเงือกเยอะมากหลายสีมากเลยนะคะ เลือกอันไหนก็ได้นะคะ เขาจะเลือกสีเขียวแล้วกัน เลือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปใส่ตรงหน้าข้างบนนี่ค่ะ มันก็จะเป็นหมวกข้างบนนะคะ เป็นปลาดาวค่ะ นี่ แล้วก็เราก็จะไปลงทะเลให้ดูกันเลยนะ โอเค จะลงจริงๆแล้วนะ โอ้ย นี่ถ้าเราเป็นนางเงือกนะคะ ภาพเนี่ย ภาพใต้ทะเลมันจะสว่างขึ้นมากเลยดูสิ มันจะเห็นหมดทุกอย่างเลยอะเดี๋ยวว่ายให้ดู ดูสิ มันน่ารักมากเลย มันเขาทำสมจริงมากเลย มันน่ารักอ่ะ ดูดิ เนี่ยมันสวยมากเลยนะ มันเหมือนจริงมากเลยอะ เสียดายหาทะเลไม่เจอ ไม่งั้นคงได้ว่ายในที่สวยๆกว่านี้แหละ